การศึกษาตามข้อกำหนด สาระการเรียนรู้ ประเด็นที่สามคือ หลักการเรียนรู้ที่ควรศึกษา ซึ่งมีหลายหลักการ แต่ที่จะนำมาเสนอคือ การจัดการเรียนการสอนโดยการลงมือปฏิบัติจริง หรือ Active Learning จากการฝึกประสบการณ์ในสถานศึกษาทั้งสองแห่ง ได้มองเห็นแล้วว่า การจัดการเรียนการสอนโดยการลงมือปฏิบัติจริง ส่งผลให้ผู้เรียนพัฒนาทักษะ วิชาชีพ พัฒนาตนเอง จนสามารถไปประกอบอาชีพได้ ซึ่งก็จะโยงเข้าไปสู่หลักการ คือ หลักการสร้างความสำเร็จด้วยกฎแห่งความสำเร็จ เมื่อประสบความสำเร็จจากการเรียนจนได้รับรางวัล ก็จะไปสู่หลักการการแบ่งปันความรู้ สิ่งเหล่านี้จะช่วยพัฒนาสถานศึกษาให้สู่สถานศึกษาเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้และมีความเป็นเลิศตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาและตามนโยบายของรัฐบาล